ฮ่าฮ่า
เปียเลย
อารมณ์มาลูกลบลบมาแล้ว
โมจิโมเน่แฟมิลี่
หมอพร้อมหมอ
ไม่ถึงสิบ
อันอันนี้ป่ะ
ใช่ค่ะสแกนได้เลย
เป็นเท่าไหร่จ๊ะหนึ่งพันสาม
พันสามร้อยบาทค่ะ
นี่จ้ะ
บัตรอาหารมีอายุการใช้งานหนึ่งวันนะคะ เหลือแลกคืนภายในวันนี้นะคะ ถ้าไม่พอลูกค้าเติมที่ร้านอาหารได้เลย เก็บใบเสร็จด้วยนะคะ ถ้าบัตรหายถือใบเสร็จมาแจ้งที่นี่ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่คือสวนเด็กเล่นนะคะ เป็นไงลูก ก่อนจะลงน้ำเรายังไม่เล่นน้ำเหรอวันเนี้ย เดี๋ยวรอเย็นกว่านี้เหรอลูก
นิดนึง
อ่าคุณแม่มาโอ้โหนี่มา survey ก่อนเลย
เดี๋ยวรอนิดนึงมันยังร้อนอยู่ลูกเดี๋ยวรอแบบอากาศเย็น
เออเดี๋ยวเราเดินไปดูสระตรงนู้นด้วยเขาเขามีสระนี่ด้วยนะ แบบว่าเป็นคลื่นเทียมด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนลูก เอาไหม
สนุกไหม
สนุกไหมสนุกไหม
เล่นให้ครบก่อนเลยก็ได้นะ
นี่อะไรนะไง นักเล่นอันนู้น
เอาไปดิไปไปบอกบอกบอกพี่จีด้วยจะลงอ่ะพี่จีพี่จีให้น้องลงต่ำๆก่อนลูกเออแล้วก็พี่จีก็ปล่อยโอเค
เฮ้ยจำไม่ได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
นี่อันนี้สองอัน
อันนี้มีสองอันเหรอร้อนไหมลูก
อันนี้อันนี้หมา
อันนี้คือหมาเหรอ
เล่นเลยเล่นเลยยังไม่เคยดู
กลัวจังเลยมันปีนได้แค่นี้
ทำไมลูก
ไม่ร้องอยู่คนเดียว
เหรอ ทำไมอะลูกอ๋อทำไมอะ ในสไลเดอร์น้ำเข้าหน้าเหรอ ไปอีกไหมล่ะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไปไหม ป่าป่าป่าหนูขึ้นไปเองเหรอ ป่าหนูขึ้นไปดิ
วันที่ไปกินน้ำ
ไปเลยเดี๋ยวอาไปรอ
ไปไหมแม่พาบอกอุ้ย
อันไหนหนูเล่นอันไหน โมจิหนูเล่นอันไหนลูก อันนี้เหรอนี่ อ๋อเมื่อกี้หนูเล่นอันนี้เหรอ
ยังไม่ได้ร้องเลย
เอาอีกไหมลูก
เอาอีก
ไปลูกไป ขึ้นไปเลยลูก
หนูกลัวน้ำหล่น
มันมีทุ่นมันมีทุ่น ฮ่าฮ่า
เปียกเลยป้า
อารมณ์มาลูกมาแล้ว กลัวไหม
ไม่กลัว
ฮะไอ้เน่นะ โหแสดงว่ามันสวนแรงอะเด็ก
ไหนอะ
น้องเลิกกำเดาไหลเลยลูก ไปไหนแล้วอะ อันนี้คือสระอะไรคะลูก
ไม่น้ำหาเที่ย
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่น้ำแหละ
เออแม่แขวนไว้ให้ไง ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปบนเหรอคะ
ใช่
อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณขอบคุณ
น่ะนี่เราไปดูเห็ดกันเห็ดอยู่ตรงนู้น
เช้าก่อนค่ะ
เออมันมีสไลเดอร์เล็ก โอ้น้ำเย็น
โอ้ยน้ำเย็นเลยตรงนี้สบาย
สบายแล้วลูก ว้าว
อุ๊ยมีสไลเดอร์ตรงนู้นด้วย
ยังไม่ได้ไงนะ
มันลอยมันลอยมันเหมือนที่สระว่ายน้ำที่เราเล่นอ่ะ
ลอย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 นี่ไงเหมือนสระว่ายน้ำเลย
ลอยเห็นไหม
ว้า This is a surprise.
ใช่
อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่ง โซนสระน้ำ
อยู่ใกล้ๆโซน
แล้วทำไมไม่ยอมลงอ่ะ ทำไมลูก เหมือนที่ว่ายน้ำไงที่เราว่ายน้ำที่ที่สระว่ายน้ำ
หรือว่าไอชูชีพมันไม่มั่นคงเหมือนวันนั้น
เหมือนกันแหละ ยังไม่ชินอ่ะไปดิไป
ไปดูสไลเดอร์เล็กป่ะ
ไม่เล่นนะ
นี่ไปดูสไลเดอร์เล็กนุ่น
หนูไม่เล่นนะคะ
อ่าไม่เป็นไรหนูหนูไปอยู่ตรงเห็ดก็ได้ กลัวแหม
ก็เวลาเดี๋ยวมันก็เด้งอ่ะ
ไปสนุกนะ
มันเด้งยังไงอะลูก มาเร็ว
ตอนนี้หนูเดินอยู่ยังขย่งอยู่
โอ้
หนูต้องขย่งเลยนะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ ระวังพื้นต่างระดับลูก มีพื้นพื้นสูง พื้นสูง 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 พื้นสูง
โอ๊ย
เออ พื้นสูง เออ พื้นสูงแล้ว ว้าว ยืนได้แล้ว มา อันนี้คือโซนเด็กน้อย
เด็กน้อย
เด็กน้อย มานี่ค่ะลูก สนุกไหม นู่นนู่นไปดูน้องเร็วไปไปให้กำลังใจให้กำลังใจน้องเร็ว น้องไปสไลเดอร์แล้ว มาแล้ว คนเก่ง
มาแล้ว
เฮ้ย คนเก่ง ไม่ใช่ ตกใจ
ใจหายหมดจ้า ไปไหม ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วตกใจเหรอลูก เสียวเสียวเหรอ
ระวังพื้นนะมันจะมันก็เสมอกันสูงกันเลยนะ
รับโน่นไปรับ โอ้พื้นไม่เท่ากันระวังนะแคเลอร์จริงๆเขาควรจะทำสีให้มันต่างหน่อย
เออ โอเค
ใช่ ใช่ใช่ใช่อู้ ไม่ลึกลูกไม่ลึก
ไม่ ตีขาเหมือนที่ว่ายน้ำสระจริงเหมือนเล่นกับแม่เออเก่งอย่างนั้นแหละถูกต้อง ใช่ต้องกับโอเคพี่จีเก่งมาก อ่า เก่งพี่จีเก่งแล้ว
โอ้ my god
เราจะไปเจอม่านน้ำฝนก่อนล้าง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 
น้ำฝนเหรอ
เออ
เราจะเลี้ยวทางที่ไม่มีน้ำฝนนะกัน
เหมือนดาราเลยนะ กล้องหน้าข้างหลัง
สบายไหม สบายไหม
ไม่ไม่นานด้วย แม่หนึ่งของน้ำใจเลยอ่ะเราไม่เล่นเล่น้
โอ
ถ้าหนูไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นดีกว่าไปทางนั้น
เล่นไหมล่ะ
ตามลงมา
นี่พี่จีมาแล้ว มาเร็วเร็ว อะไรอ่ะ
มันลอยอ่ะ มันลอยอ่ะ มันลอยอ่ะ
อันไหนอ่ะ อ๋อ กล้าหรือเปล่าล่ะ ไปอาไหม
ไม่เอา
หนูไม่เอา ออกตรงนู้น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 ออกผิดทาง ขา เป็นไง มันไหม แก๊งเด็กแก๊ง เด็กแก๊ง
คือว่าตาคือว่าตาว่าน้ำเขา
เด็กแก๊งหัวหน้าแก๊ง คือเทียม
เออ นี่คือขึ้นเทียมโอ้โห ไอ้โมจิมันร่วงพี่แก
ส่วนส่วนน้องมาก็เอากระบะผมมาเพราะว่าอยู่กับรถเก๋งไง
ไหมโอเคไหม
ต้องเกาะเลยเหรอ อ๋อต้องเกาะเลยเหรอ
นี่ก็ต้องเกาะขนาดมีชูชีพนะเนี่ย
อืม
มันซัดตลอด เกินร้อยยี่สิบอ่ะมันดูดเข้า แต่พอจากร้อยเซนขึ้นมามันดูดออก มันผลักออก
อ่ะ ดำน้ำอีกลูกอ๋ออีกไหม
พร้อมยัง โมจิดำน้ำไม่ได้โมจิไม่มีแว่น
อ๋อเหรอ
เนี่ย อันนั้นดำคนเดียวได้ไหมล่ะ
หลุดหลุดหลุดต้องมันต้องหุ่นยางเล็กต้องหุ่นยางเล็กเย่
นี่โอ้โหนี่อยู่ในห่วงยางแล้ว ห่วงยางลายฟลามิงโก้ อาว่าไม่น่าจะรอด โมจิไปเอาห่วงยางกันดีกว่า ปัดเออ เฮ้ย อันนี้คือ รอลูกรอรอก่อนนะ อะไรลูก แป๊บนึงลูกรอน้องป๊าป๊าไปเอาห่วงยางให้น้องอยู่ เฮ้ย ดีจังเลย อะไรคะ เหรอลูกมีหมุนด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
โมจิโมเน่ Family.